สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพามาพบนะครับรถเก่าโบราณคลาสสิกฮีโน่ KM นะครับนี่รถเก่าโบราณไฟหน้า4ดวงนี่ โลโก้นี้หายากนะราคาแพงมาก นี่เติมหม้อน้ำแบบคลาสสิกเลยแบบ pop up เปิดนี่คลาสสิกคลาสสิกเลยนี่เปิดหม้อน้ำเช็คเติมน้ำหม้อน้ำตรงนี้เช้าๆนะครับ นี่มาดูอีกอันหนึ่งนี่ของเก่าคลาสสิกมากเลยนี่กระจกมองข้างแบบระบบลูกหมากเห็นไหมนี่ลูกหมากนี่ขยับไปมาได้นะ ปัจจุบันนี้ไม่เห็นแล้วนะรถสมัยใหม่ไม่มีแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าข้างในเป็นยังไง นี่โอ้โหนี่ มือหมุนแบบเหล็กมือหมุนแบบเหล็ก ปัจจุบันไม่มีนะเป็นพลาสติกหมดแล้วนี่เป็นกระจกไฟฟ้าหมดแล้วนี่และอีกความสวยงามหนึ่งนี่กระจกหูช้างนี่ ปัจจุบันก็ไม่มีแล้วสมัยก่อนเนี่ย รถเขาไม่มีแอร์เขาก็เลยมีกระจกหูช้างเพื่อรับลมเวลาวิ่งเนี่ยหูช้างมันจะต้านลมให้ลมมันเข้ามาในรถคนขับจะได้ไม่ร้อน มาดูภายในกันนี่มา ขึ้นได้ไหมเนี่ย ปีนไม่ได้ กระดูกจะหักไหม ปีนขึ้นไปดู เฮ้ยนี่ พวงมาลัยแบบพาวเยอร์ เห็นไหมนี่ เกียร์ก็เป็นคันเกียร์หัวกลมๆแบบโบราณก้านยาวๆนะครับนี่ คอนโซลข้างในสวยงามคลาสสิกมากตอนมาวิ่งมา106 107 108วิ่งมาถึงปั๊มพังนะเอาปั๊มไปซ่อมอยู่ เดี๋ยวซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย คันนี้จะเข้าแต่อยู่ใน museum ของฮีโน่พิพิธภัณฑ์ฮีโน่กำลังสร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าใครชื่นชมรถเก่าชื่นชอบรถเก่านะครับตามไปดูในพิพิธภัณฑ์ได้เหนื่อยครับปีนขึ้นรถเหนื่อยเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันไปดูกระบะ นี่เลย ความสวยงามแบบโบราณกระบะเหล็กปัจจุบันไม่ได้ต่อแบบนี้แล้วนะดูรอยต่อข้างในนี่ดูรอยต่อข้างในเห็นไหมต่อแบบโบราณปัจจุบันจะเป็นแผ่นเรียบแผ่นเดียวหมดแล้วนะครับ นี่แบบโบราณ ไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟท้ายแบบโบราณกลมๆนะครับ ปัจจุบันก็จะมีไฟกลมอย่างนี้ไม่มีแล้วไฟจะเป็นสี่เหลี่ยมหมดแล้ว ใจเย็นๆนะครับอดใจรออีกนิดหนึ่งไม่เกินเดือนนะครับภายในสิ้นปีนี้เจ้า KM คันนี้ต้องออกไปโลดแล่นบนท้องถนนแน่นอนนะครับและเรายังมีกระซิบกระซิบบอกว่ายังมีอีก2คันนะที่คลาสสิกเก่าโบราณกว่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ